ดูเหตุฆาตกรรมในบ้านเราบ้างนะคะ หลังตำรวจจับกุมหนุ่มวัย 20 ปีที่ก่อเหตุฆ่ารัดคอแฟนสาวเสียชีวิตในห้องนอนแล้วหลบหนี แต่ว่าผ่านไปไม่นานค่ะ ทางผู้ต้องหาก็เข้ามอบตัว ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ เจ้าตัวก็สารภาพบอกว่าสาเหตุเป็นเพราะขอเงิน 200 บาท แต่แฟนสาวไม่ให้เลยพลั้งมือฆ่าไปนะคะ ติดตามจากรายงานเลยค่ะ
เข็มขัดรัดคอ
กินข้าว
เข็มขัดรัดคออ๋อ แล้วยังไงแล้วเอาโซ่รัดด้วยเหรอ
เรื่องอะไรเรื่องเงิน
เราขอเงินเขาเหรอคะ
แม่ครับ
ขอเท่าไหร่อะคะ
200
ขอเงินแฟนเหรอ
ขอแฟนไม่ได้
อ๋อเขาไม่ให้อย่างเงี้ย ทะเลาะกันบ่อยไหมคะปกติ
จะเอาเงินไปทำอะไรครับ
อะไรนะครับ
จะเอาเงินไปทำอะไรครับ
ไปวัดครับ
เป็นไงนะ
ไปวัดครับ
ไปทำบุญเหรอ
ครับ
อ๋อแล้วแฟนไม่ให้
ครับ
ก็เลยโมโห
ครับ
นี่เป็นคำสารภาพของนายพานุวัฒน์จันสนหลังก่อเหตุใช้เชือกรัดคอนางสาวรัตนพรชัยโชติอายุ 23 ปีแฟนสาวเสียชีวิตอย่างทรมานภายในบ้านพักเลขที่ 11/122 เขตหมู่ 3 ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเมื่อช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวยอมรับสารภาพและเข้ามอบตัวกับตำรวจสภ.ศรีราชาก่อนถูกเจ้าหน้าที่คุมตัวมาทำแผนชี้จุดเกิดเหตุ นายพานุวัฒน์เล่าพฤติการการก่อเหตุว่าหลังขอเงินจากนางสาวรัตนพรจำนวน200 บาทเพื่อนำไปทำบุญที่วัดแล้วนางสาวรัตนพรไม่ให้จึงเกิดมีปากเสียงต่อกันก่อนจะพลั้งมือก่อเหตุดังกล่าวขึ้นทั้งนี้ยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ตั้งใจและหากมีสติในตอนนั้นอาจจะไม่เผลอเลอทำร้ายนางสาวรัตนพรจนถึงแก่ความตาย คดีนี้สืบเนื่องจากตำรวจสภ.ศรีราชารับแจ้งเหตุจากนางสาวธัญญาการธนาพงพันธ์เจ้าของบ้านว่าลูกสะใภ้ถูกฆ่ารัดคอเสียชีวิตบริเวณห้องนอนชั้น2ของบ้านเสียชีวิตอยู่ในสภาพนอนคว่ำหน้าสวมผ้าขนหนู1ผืนที่ลำคอมีเชือกไนล่อนสีขาวจำนวน2เส้นและโซ่ล่ามสุนัข1เส้นผูกมัดติดอยู่ใกล้กันพบเข็มขัดและเชือกอย่างละ1เส้นที่ขาดแล้วผูกมัดติดกับเสียมลักษณะผูกขันชะเนาะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ 4-5 ชั่วโมง นางสาวธัญญาการเล่าว่าก่อนเกิดเหตุได้ยืนตะโกนบอกกับลูกชายที่บันไดว่าจะออกไปข้างนอกระหว่างนั้นก็วางเงินไว้ให้ลูกชายจำนวน100 บาทกระทั่งกลับมาเห็นบ้านเงียบแปลกๆจึงเดินมาที่ห้องนอนลูกชายพอเห็นห้องล็อกจึงเดินไปหยิบกุญแจมาไขสุดท้ายแทบช็อกเพราะเห็นลูกสะใภ้ถูกฆ่าตายไปแล้ว
ไม่รู้ทะเลาะกันเรื่องอะไรยังไงบ่อยไหมแม่ไม่รู้เพราะว่า เขาไม่ได้มีเสียงดังเขาไม่ได้อะไร เวลาทะเลาะกันเขาก็ ไม่เคยมีกระโชกโฮกฮากไม่เคยมีอะไรกันเขาก็ไปคุยกันปกติ ทะเลาะกันแป๊บอย่างเงี้ยเขาก็ แค่ผู้หญิงไม่คุยด้วยอย่างเงี้ยผู้ชายเขาก็ไม่สนใจเขาก็เดินขึ้นเดินลงแต่เรื่องที่ว่าทะเลาะกันโวยวายไม่มีไม่เคยเห็นเลยใช่ค่ะไม่เคยเห็นเลย เหลือเชื่ออยู่เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงกล้าทำขนาดนั้น
คดีนี้ตำรวจสภ.ศรีราชาดำเนินคดีนายพานุวัฒน์จันสนฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาขณะเดียวกันร่างนางสาวรัตนพรผู้เสียชีวิตทางพนักงานสอบสวนสภ.ศรีราชายังไม่สามารถส่งต่อให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้เพราะต้องชันสูตรต่อที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไป ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน